สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากนะครับ ก็ถือว่า เรื่องงามยามดี โดยการที่ว่า หมอเกตไม่รอด กกตมีมติส่งสารเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง อ้างจบด็อกเตอร์มอแคลิฟอร์เนียเข้าข่ายหลอกลวง ดีครับดีครับ มาช้าดีกว่าไม่มาผมเข้าใจครับ แค่ปีกว่าๆเอง พี่น้องครับพี่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังฟังจ่าอยู่นะครับ ยังไงช่วยแชร์คลิปนี้ไปถึงกกต ให้จ่าหน่อยครับ จ่ามีคำถามครับคำถามเดียวครับ พี่ๆน้องๆกกตเนี่ย ใช้วิธีไหนในการสื่อสาร กับทางอเมริกาและ make sure ว่ามอแคลิฟอร์เนียเข้าข่ายหลอกลวง พวกท่านเดินทางเดินใช่ไหมฮะ เดินนะ ไม่ใช่ขึ้นเครื่องบินนะ หรือท่านไม่ได้ยกโทรศัพท์โทร แล้วก็ confirm ว่าข้อมูลนี้จริงแท้จริงอย่างไร เพราะมันใช้เวลาปีกว่านะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยโทรไปก็ประมาณ สิบ วิเราก็ได้คำตอบ หรือถ้าเราจะอยากจะบินมาซึ่งซึ่งหน้า เราก็ได้ข้อมูลได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง หรือ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หรือไม่เราก็ส่งทูตที่ ประจำการประทูตไทยที่อยู่ประจำการอยู่อเมริกา มีทั้งชิคาโก แอล เอ นิวยอร์ก โอ้โห มีตั้งหลายที่ เราก็ส่งให้ท่านทูตไปหาข้อมูลเหล่านั้น เพื่อ <laughs> เพื่อหาคำตอบให้กับหมอเกตไง แต่กกตใช้เวลาประมาณปีกว่า ผมเชื่อเลยว่าพวกท่านก็คงใช้เวลาเดินทางแบบเดินมาด้วยเท้าแน่ๆเลย มันเลยได้ใช้เวลาประมาณปีหนึ่ง อาจจะต้องข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามเรือมา มันเสียภาษีนะ พวกประประชาชนอย่างเราเสียภาษีให้พวกท่านมาทำงานเนี่ย และพวกท่านใช้เวลาประมาณปีหนึ่งแล้วจบมาด้วยคำว่า มหาลัยปลอม แล้วมันยิ่งแย่ไปกว่านั้นอีก ผมพอเห็นวันแรกเรื่องกับหมอเกต ด้วยการที่จ่าได้อยู่ในระบบของกองทัพอเมริกาที่มีข้อมูลเข้าถึงกับการตรวจสอบใบวุฒิปริญญา หรือแม้กระทั่ง transcript ต่างๆ สามารถตรวจสอบได้ ว่าแท้หรือไม่แท้จริงหรือไม่จริง มีทั้งไปไปถึงมหาลัย มีทั้งข้อมูลต่างๆนานาที่รู้อยู่แล้วว่ามันเป็น diploma mill หรือ มหาลัยหรือว่าวุฒิห้องแถว หรือว่ามหาลัยทิพย์ พวกท่านก็เลือกที่จะไม่ เอาข้อมูลจากไปใช้ก็ไม่เป็นไร และแม้กระทั่งทั้งวุฒิเนี่ยมีทั้งตัวโค้ดที่ไปเชื่อมโยงกับ kindergarten หรือว่า อนุบาลนะครับของของโรงเรียนที่หมอเกตเรียนอยู่ มันมีอะไรที่โบ๊ะบะโบ๊ะบะหลายอย่างนะครับ แต่ กกตก็เลือกที่จะไม่ใช้ข้อมูลเหล่านั้น แต่ท่านเลือกที่จะใช้ข้อมูล อะไรก็ไม่รู้อะแต่ใช้เวลาประมาณปีกว่าเพื่อตรวจสอบว่าจริงหรือไม่จริง ผมจะไม่ตั้งคำถามนี้เลยนะถ้าว่ากกต.บอกว่าเพิกถอนหมอเกตด้วยเหตุผลอื่น แต่คุณจบมาที่เดิมที่บอกว่ามหาลัยปลอมแล้วคนทั้งคืออย่างนี้ครับกกต.ไม่รู้กกต.ไม่ชัวร์แต่ผมบอกได้เลยว่าคนเกือบเจ็ดสิบล้านคนในประเทศไทย รู้เลยว่ามหาลัยปลอมรู้เลยว่าของปลอมปลอมปลอมเก๊เก๊เก๊ แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจว่ากกต.เป็นอะไรนักหนาครับคือหรือหรือการสื่อสารระหว่างเราอาจจะพูดคนละภาษาจนทำให้กกต.เลยต้องสับสนว่าข้อมูลนี้จริงแท้จริงอย่างไรอันนี้คือน่าน่าผิดหวังมากๆนะครับ ฝากฝากแชร์ไปด้วยครับแชร์ไปให้ถึงกกต.หน่อยนะครับ ว่า เอ่อต้อง ต้องขอบคุณนะครับที่ว่าส่งสารเพิกถอน แต่มันมันเป็นอะไรที่สามารถ ปิดเกมได้ประมาณไม่ถึงอาทิตย์ก็ปิดเกมได้แล้วนะครับ ท่านทำอย่างกับเราอยู่ในสมัยยุคหินนะครับหรือว่ากำลังส่งนกพิราบสื่อสารกับอเมริกาอยู่ เพียงแค่หาข้อมูลปลอมๆแบบนี้ มันง่ายมากๆนะเอ่อแล้วแล้วมันทำให้ท่านแล้วกกต.นะครับประสิทธิภาพในการทำงานครับในกรณีของหมอเกตนี่นะผมไม่ขอพูดในกรณีอื่นเพราะผมไม่รู้ ห่วยแตกมากๆครับ ห่วยแตกมากๆครับ ห่วยแตกมากๆเสียดายเงินภาษีประชาชนที่จ้างพวกท่านมา ตรวจสอบได้ปีกว่า ถ้าเพิกถอนหมอเกตด้วยเหตุผลอื่นฉันไม่ว่าอะไรเลย อันนี้อันนี้แบบ คือแบบงูงูงูปลาปลาถูถูไถไถให้เออกูทำเสร็จละแล้วก็ ใครรับผิดชอบเนี่ยหมอเกตกินเงินภาษีไปกี่เดือนกี่ปีอะใครรับผิดชอบ แล้วคนอื่นที่มีสิทธิ์ที่จะได้มาทำงานเต็มด้วยศักยภาพที่เป็นสวที่ สุจริตที่จะเข้ามาทำงานแบบจริงๆจังๆไม่ได้ หลอกลวงแล้วก็สร้างโปรไฟล์ตัวเองให้ดูดี แทนที่เขาจะได้มาบริหารประเทศทำประเทศแล้วใครรับผิดชอบอะ กกต.ผมถามหน่อยครับใครรับผิดชอบครับ ปีกว่าครับ ปีกว่านะ นะประมาณปีกว่านะมันไม่ใช่ วันสองวันหลับตาปุ๊บพรุ่งนี้ตื่นมันไม่ใช่นะครับ ปีกว่า ห่วยแตกมากๆครับ process นี้ ห่วยแตกมากๆนะ ผิดหวังครับผิดหวังผิดหวังมากๆและ และผมก็เข้าใจและรู้ดีอยู่แล้วแหละว่าไม่ว่าผมจะพูดยังไงมันก็เหมือนหมาเห่าใบตองแห้ง ไม่มีประสิทธิ์ไม่มีไม่สะทกสะท้านนะฮะ ว่า ครั้งหน้าจะไม่มีแบบนี้อีกมัน <sighs> นี่แหละครับ ความเน่า มันเน่ามากๆครับ ไปแล้วครับผมไปแล้ว